สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูกิฟอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณในระดับป สอง นะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการแก้ปัญหาอย่างง่ายนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เรามาดูผังงานการแก้ปัญหาอย่างง่ายกันก่อนนะคะ อันแรกคือการค้นพบปัญหาก่อนอื่นเลยเด็กๆ จะต้องค้นพบปัญหาก่อนว่าปัญหาเนี่ยเกิดจากอะไร ต่อมาก็คือเราจะต้องเรียงลำดับขั้นตอนการแก้ปัญหา โดยให้มีความเหมาะสมกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอการแก้ปัญหาอย่างง่ายกันเลยนะคะเด็กๆ
โพล่าดูนั่นสิ โอ้โห ปลาเยอะแยะไปหมดเลยอะ
พวกมันแย่งอาหารกันใหญ่เลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ
พวกปลาตัวเล็กๆ เข้ามาแย่งอาหารใกล้ด้วยไม่ได้เลยอะต้องไปอยู่สักไกลเลย
จริงด้วย แล้วเราจะทำยังไงถึงจะให้อาหารพวกปลาตัวเล็กได้ โดยไม่โดนพวกปลาตัวใหญ่แย่งกันดีล่ะ
เกิดปัญหาขึ้นซะแล้ว เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีนะ ก็ง่ายๆ เราก็โยนอาหารข้ามพวกปลาตัวใหญ่ ไปให้ถึงปลาตัวเล็กเลยสิ พวกปลาตัวเล็กจะได้กินเลยไม่ต้องแย่งยังไงล่ะ
ความคิดใช้ได้เลย วันนี้ลิปดาเป็นตัวปลอมจริงๆใช่ไหมเนี่ย
โพล่า ถ้าจะชมกันนะ ก็ชมกันตรงๆก็ได้จ้า ไหนไหนไหน มีขายอะไรกันบ้างนะ อาหารเม็ดสีน้ำตาล ยี่สิบบาท อาหารเม็ดหลากสี สามสิบบาท และขนมปังไซส์ super big ยี่สิบห้าบาทงั้นเหรอ อืม
อืม ลิปดา จะเลือกอันไหนดีล่ะ
ลิปดาเลือกขนมปังนี่แหละ ก้อนใหญ่ได้เยอะ คุ้มที่สุดเลย
มันได้เยอะก็จริงนะลิปดา แต่ก้อนใหญ่แบบเนี้ย ปลาตัวเล็ก ปากมันก็เล็กจะกินลำบาก เดี๋ยวปลาตัวใหญ่มันจะมาแย่งอีกนะ
โธ่โพล่า วิธีแก้ง่ายๆ นึกไม่ออกหรือยังไง เราก็ฉีกขนมปังเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็โยนไปสิ ง่ายนิดเดียว
ถ้าลิปดาทำแบบนั้น ขนมปังมันก็จะเบาลง ทำให้โยนไปไกลๆ แบบที่ลิปดาต้องการไม่ได้นะ ไม่เชื่อ ลิปดาก็ลองทำดูสิ
ลิปดาต้องลองทำอยู่แล้ว และต้องสำเร็จด้วยดีแน่ คอยดูให้ดีนะโพล่า ย่า เอ้ยจริงด้วยโพล่า
เห็นไหมล่ะ เตือนแล้วก็ไม่เชื่อ
ถ้าเป็นโพล่าจะเลือกยังไงล่ะ
โพล่าก็จะคิดเปรียบเทียบขนาดและน้ำหนักของอาหารปลาก่อนว่ามีกี่แบบ แล้วค่อยมาเปรียบเทียบราคา แล้วจัดแบ่งเป็นกลุ่ม จากนั้นก็เรียงลำดับว่าอาหารแบบไหนที่ปลาตัวเล็กสามารถกินได้ด้วย สุดท้ายเราก็จะได้อาหารปลาในแบบที่เราต้องการ และที่สำคัญเงินของโพล่าก็เหลือหยอดกระปุกด้วยนะลิปดา มีอาหารปลาทั้งหมดสามชนิด ถ้าดูจากรูปแบบของขนาดและน้ำหนักที่จะให้ปลาตัวเล็กที่อยู่ไกล ก็ต้องเลือกอาหารที่ขนาดเล็กแต่มีน้ำหนักมาก เพื่อที่จะโยนอาหารไปได้ไกล และทำให้ปลาเล็กกินอาหารได้ ถ้างั้นก็ต้องเลือกซื้ออาหารเม็ดสีน้ำตาล เห็นไหมลิปดา
อืมเข้าใจแล้วล่ะ แต่ว่านะ ขนมปังที่ลิปดาซื้อมาไม่เปล่าประโยชน์หรอก
แล้วลิปดาจะเอามาทำอะไรอ่ะ
ก็ ก็เอามากินเองยังไงเล่า
เฮ้ย
เราชมคลิปกันไปแล้ว เด็กๆพอจะเข้าใจการแก้ปัญหาอย่างง่ายด้วยวิธีการคิดอย่างเป็นขั้นตอนกันบ้างไหมคะ ครูกิฟจะสรุปด้วยกันสามข้อสั้นๆเลย ก็คือ หนึ่ง การเขียนลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนในการแก้ปัญหาง่ายขึ้น และสามารถฝึกการสื่อสารได้นะคะ สอง การจัดเรียงลำดับขั้นตอนที่ต่างกัน อาจทำให้ผลลัพธ์ต่างกัน สาม การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง อาจจะไม่ได้พบในครั้งแรกเสมอไปนะคะ อาจจะต้องพยายามเรียงลำดับงานหลายๆแบบ เพื่อที่จะให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในการแก้ปัญหาในลำดับต่อไปนะคะเด็กๆ
วันนี้เราก็พบกันแค่นี้ ครั้งหน้านะคะครูกิฟจะสอนเด็กๆในเนื้อหาอะไรนะคะ รอชมและติดตามนะคะ วันนี้ครูกิฟลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ